ว่าอย่าพูดไร้สาระนะเหมือนเดี๋ยวคนดูเขาจะเกลียดเอา
ใช่เหรอ
ช่างมันอ่ะ
อันนั้นแค่
ก็วิธีคนขี้เกียจอะ
เออวิธีคนขี้เกียจ
ไปอัดคลิปอยู่ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวคนดูเขาเข้าใจเองแหละว่า
ปรับ keep inventory เอาไว้ด้วย
ไม่เป็นไร
เออ
เพราะกลัวของหายเหมือนกัน
นี่คือซีรีส์เอาชีวิตรอดของพวกเราสามคนมีตูนเทนแล้วก็ผมดีมอนหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งปาย
อ๋อ
พี่ฟังแบบยัง
ได้ พี่ขอตั้งชื่อให้แบบ ข้อสุดยอดก่อน แบบสุดยอดเลย
แป๊บนึงนะ
ไปนั่งกับพี่ทินดีกว่า
เออพี่ฝากช่องพี่ไว้หน่อยนะ
ว่า
ก็ช่องพี่อ่ะ
ไม่เอาไม่ฝากไม่ฝากไม่ฝาก
โอเค
ไปนั่งตัวนี้เขานั่งตัวนั้น
เออ โอ้ยวุ่นวายกันหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวทำไมมันยังไม่ขึ้นอีกอะ
พี่เขาไม่ตั้งชื่อเลย
อันนึงนะเดี๋ยวก็รู้ ว่าพี่จะตั้งเป็นอะไรอ่ะ
รีบสร้างเลย
มา เออ พี่ใส่ตัวดีไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่อ่านให้เข้าใจก็พอ ก่อนเข้าอ่านด้วยว่ามันคืออะไร
อือฮึ
เดี๋ยวก็รู้
ดูสิ
เซิร์ฟชื่อว่า อ่านดู
โอ้เทนชิน
ไม่ใช่ชื่อเซิร์ฟนะมันไม่ได้
เทนเทนชิน
ชื่อเซิร์ฟอยู่ข้างล่าง
ซีซาร์
พี่จะไรที่อะไรผมเข้าผมไปกดข้างบนแล้วผมไปเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมดาบบุดเบี้ยวเบี้ยวเคี้ยวอันนั้นอะ
เป็นไงเป็นไงก็แบบว่าตั้งชื่อ
พี่ใส่มอสภาพสวยแน่นอนพี่เทนอะ เชื่อดิ
ไม่รู้
เชื่อดิเชื่อดิ เชื่อดิของเราไม่
อืม
ของเราเป็นภาพแบบ ไม่ครับ
ตอนแรกอะพี่ไม่ได้เขียนว่า ZED ZAD แล้วก็โลเพแต่พี่เขียนโลเพไม่ได้พี่ก็เลยไม่เขียนไหมก็เลยซีซาร์ก็เลย
ซิดสั้นโล
ซีซา
ไม่ใช่ไม่ใช่ GTA สักหน่อยปะโถ
อันนี้คือ มาแล้วพี่
แป๊บหนึ่งค้างระบบ
ขอตัดไม้ยาว
ตัดอยู่ดีเกมแคสอย่างเงี้ย
มาแล้ว
โอ้ยังโหลดอยู่เลย
เปิดกล่องดีกว่าเรา ของโคตรคุ้ม
พี่ของผมอะ พี่อยู่ไหน
แป๊บหนึ่งไอ้โหลด
โหลดโหลด
เออ มาแล้ว
เฮ้ยของผมไม่เอาดีกว่าผมขออาหารนะพี่เทนเอ้า
เดี๋ยวทำไมข้างล่าง
ปกติเลย
อืม
ทำไมเนี่ยไม่เพื่อ
หมันไส้
เราต้องอยู่ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
รูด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 
รู้เลยพี่ไม่ได้ว่าอะไร
ไปตัดไม้กัน
ตอนแรกอะพี่จะปรับเป็นแค่พวกพืชพันธุ์โคนแล้วขึ้นแบบสุดแต่พี่ว่าเขาปรับ
มันโกง
ไม่มี ด้วย
อืม
พอพี่ลองปรับดูเนาะ
ไปมดตัดไม้ทีเดียวได้ทุกคนนั้นน่ะนั่นน่ะ
พอแบบ เต็มร้อยอะพี่แบบยอดอะโคตร
ไอเนี่ย
ใส่เพื่อ
ตัดโคน
ไม่มีอุปกรณ์เลยเลย
รู้จักคำว่าวิถีคนขี้เกียจไหม คือเนี่ย
อันนั้นก็ขี้เกียจเกิน
แต่ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ตัดมาเยอะขนาดนั้นนะ
ใช่แต่พวกคุ้ม
เราตัดแค่นิดหน่อยแล้วเราก็เลิก อ้าวอ้าวไปไหนเนี่ย
เราจะผมอยู่บนต้นไม้เนี่ย
อ่ะ ตอนนี้อะไรเนาะ เดี๋ยว บ้านอยู่บนต้นไม้ไหม
ผมขอไปขุดหินก่อนเด้อ
ให้สร้างปกติอะแหละ
นี่เลยปลูกต้นต้นซะเลย
พี่ไปปลูกข้างนอกสิตรง
ที่ปลูกตรงนี้
มันเป็นป่า
ที่โลกแจ้ง พอดีเจอไม้ด้วยมาก็จะโล่งแจ้ง อ้าวขุดที่แล้วเหรอเฮ้ยขุดไปทางบันไดสิช่วยลงไปด้วย จะขุดไปหาคุณเจนแล้วนี่
เงา
ก็แนว แปลกไหม
ไม่แหลกนะ
ดีนึกว่าเซิร์ฟแหละ
พี่อยู่ไหนเดี๋ยวลงไปได้
ไปขุดหิน เริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ไปขุดหิน ไปทำอะไรนะ
ฮะ
ไปทำอาหาร
ไปทำ
<laughs> ใช่
ตูนเป็นนักชิม
ชิมพี่ซีด น้องโซด
หูม้า โอ้เซิร์ฟใหม่นี่ดีมากเลย
ซีดก็คือพี่ซีดซาดก็คือพี่บูมโซดก็คือพี่เบก
เบเกต
เอ้ย
เจ้า
แกเอ้ยเดี๋ยวเราเพิ่งฆ่าแกะดีกว่าเราไปหาที่ตัดกันเถอะ
นี่ไงหัวหน้าเซิร์ฟเนี่ย ตัวดำๆนี่มันใส่
ใส่เสื้อสีดำ
เฮ้ยไปพี่เจ้าเหมือง
อ่ะ
นี่ในนี้เลย
อ่ะไม่เหมือนเซิร์ฟผมเลย หาเหมืองร้อยวันพันปีไม่เจอเลย
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ไม่เจอเหรอ
เออ
ไปมีอุปกรณ์ยังนะ
ไม่มีแค่เห็ดธรรมดาหนึ่งอัน
เขา
โอ้
ลืมไป
ให้ไหม
เอาเห็ดตบแกะ
<laughs> เอาเห็ดตบแกะ
อื
ไม่เลยเหรอ
ม เห็ดก็ฆ่าแกะได้สำหรับไมค์ครับ
นะครับไม่มีกฎฟิสิกส์อะไรเลยที่นี่
มีสิอย่างนั้นยังมันก็ยังอยู่ใต้น้ำแล้วตายอ่ะ
ไปไหน
โอ้เห็ดตบแกะตายเลย ฮะ
อ๋อเห็นไปแล้วนี่พี่เทนนี่
อยู่ที่ไหนสักแห่ง
ขอไปตัดไม้ก่อนเด้อเดี๋ยวมา
อืม แล้วผมจะเดินสำรวจไปเรื่อยๆ เจออะไรแล้วจะบอก
เจอแล้วบอกพิกัดมานะ ก็พี่เอาผักกาดเอ้ยพี่เอาที่
อืม โอ้
เจอหมู่บ้าน
ไม่
ฮะ
เฮ้ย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 
ไปพี่มีอะไรอยากจะแนะนำนะ เวลาเราไปเจอป่าดักโอ๊กถ้าไปตัดต้นหนึ่งไปจะเกิดหายนะครั้งใหญ่
ทำไมมันแหลก
พี่มีเตาเผาอาหารยัง
ก็พี่ปรับ ทีเดียวแล้ว
นี่แหละเหตุผลที่พี่ไม่ค่อยอยากจะใส่ไอ้มอสนะ
แล้วพี่จะใส่ทำไม
ตอนแรกอ่ะพี่ว่าจะไม่ใส่แล้วแต่
อ้า
น่าจะขี้เกียจกันอยู่
เออ
คือ
อ่า
อะไรกัน
ไม่ดีเลย
อะไรอ่ะ อะไร
เป็นผมคนเดียวหรือเปล่าที่ไม่ชอบมอดเนี่ย
บล็อกไม้ต้น
มันขี้เกียจเกิน อย่างที่บอกอะไรผมปล่อย keep inventory ไว้ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ
ผมไปใกล้ๆไปปุ๊บเหล็กปั๊บเลย
ไม่รู้ หายแล้วเนาะ ไม่รู้ทำอะไรให้เป็นแบบต้น
ผมไม่แหลกนะแต่ผมแหลกเพราะมอดพี่อ่ะ
และอย่างหนึ่ง ที่พี่ไม่เคยใส่มอดนี้ในแบบอื่นแบบอื่นๆเยอะเลย ตาพี่เกิดจริงๆถึงจริงๆที่ใส่
เดินสำรวจมาไกลมากตอนนี้
คือไปลองขุด ไปลองวางบล็อกแล้วขุดบล็อกนั้นบล็อกอะไรก็ได้ไอ้มีต้นไม้อยู่ข้างๆมันพังเลย
วัด
พี่อยู่ไหนนะ
ลองขุดดินแล้วก็วางข้างๆต้นไม้อะแล้วก็ขุดดิน
โอ้ย
คือพังทั้งต้นเลย หรือไม่ก็ทุกอันก็ได้ เถาวัลย์ พังทั้งต้นเลย
ทำไมผมลุกแล้วไม่พังวะ
ของผมก็เหมือนกันพี่
หรือเปล่าวะ น่าจะ
คนละมอด
พูดผิด ไปก็ลองว่า
อู้ทาน ไม่มี pickaxe
ไม่มี pickaxe น่าอนาถจริง
เราต้องทำอุปกรณ์ผมนั่งทำอุปกรณ์อยู่
ๆทำหมดอุปกรณ์มันยังเล็กจ้า
เฮ้ยไม่ดี
ไอ้มาคนละทีนะครับเนี่ย เอาไปโถโถสองโถโถโถ ก็จะนี้ไหม โอ้
ทำอะไรไป
ครับ pick ฮะ
รู้สึกว่าพี่จะได้กลิ่นอะไรบางอย่างในห้องนี้ อ๋อแล้วกลิ่นอะไร กลิ่นที่ โอเคก็ไม่ได้แย่ แล้วก็ไม่ได้ดี นะ ขนมติดเอง mod นี้เหมือนที่แท็กเลยไอ mod ตัดต้นไม้ที่ต้น
ตอนนี้พี่แท็กเขาไม่ใส่แล้วนะ
ตอนแรกอะคือพี่เขาใส่พี่เกียจ แต่ตอนนี้พี่แท็กเขาก็ไม่ใส่แต่พี่เขาใส่เป็นอันอื่นแทนก็คือ
เป็น mod ของพี่เขาเองไง
ใช่
ไม่ใช่ mod สิเป็น data pack
ที่พี่เขาสร้างขึ้นมาเอง กด shift รัวๆเพื่อเล่นต้นไม้กด shift แล้วตัดต้นไม้ต้นพังทั้งหมด
อ๋อนี่ไงเจอร่องรอยแล้วไป
เออ เดี๋ยว
เจอร่องรอยแล้ว
นะ
ไอตอนแรกอะ
เอาจริงดิ
อะไร
ทะเลทราย
เออถ้าเจอพีระมิดบอกด้วยเขาตามนุ่นปลายไปอยู่
ตอนแรกอะพี่ว่าพี่จะเอา มาด้วยไอ้มอด คุณเล่นทีเดียวได้หมดเลยอะตอนแรกพี่จะเอามาแต่
ไม่ขุดละทีเดียวได้หมดเลยแล้วก็เผาให้ด้วยอ่ะ
คือแบบ คือคุณไม่ต้องทำอะไรแล้วคุณแค่ขุดแร่แล้วคุณก็ปล่อยวางเลยคุณไม่ต้องเผาแร่
ไม่ใส่มาวะ
ไม่เอา
ยอก
โอเค บอกพิกัดด้วยนะเดี๋ยวพี่ตามไป
อือฮะ
ไปอยู่ไหนอะ
อยู่ที่ไหนสักแห่งในโลกใบนี้
แล้วเราเป็นทางที่จะ อ๋อใช่ แต่ พี่เพื่อหาอาหารเวลาไปด้วย เที่ยงแล้วทุกคนเที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว เที่ยงแล้วทุกคนเที่ยงแล้ว
เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว แต่ว่าที่ผมอัดตอนบ่ายเนี่ย โอ้ย มันจะเป็นอะไรกระบองเพชร
เปิดตอน
What
มันซะเลย
ไปอยู่ไหนอะ
เอา โอ้โห
เจอเลย
ภูเขา
ไหนไหนไหน ไหน เฮ้ย
พิกัด233 -7 เอ้ยแล้วก็72 -198
โอ้โห มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ไงแป๊บนึง -219
ข้างหน้าเหรอ
แล้วก็ y 71 -207ฮะ
ข้างหน้าเหรอ สองสองแล้วถึงจุดข้างหน้า
โอ๊ยเจ็บ
ห่างกับพี่ตั้ง300 400บล็อก
โหตอนนี้กำลังเดินทางอย่างเมามันเลยผมอะ
มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ตัวรีบตามมาเร็ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่หิวกันบ้างเหรอ พี่มีหมดยัง
โอ้ยไม่มีอาหาร
ไม่หิวกันบ้าง
เวรละ
พี่หาอาหารอยู่
กำลังจะไป
แถมบอลเยอะ
เนื้อไก่ดิบ
ทุกคนพี่ได้ขนแกะมา6
เออ
อันแล้วนะ
ลำบากลำบน
คนสู้ไป
รักดี
ตามดีเอาไว้เดี๋ยว ไม่ใช่มั้ง
เราเดินสำรวจต่อไป ไม่ต้องเอาสนใจแค่ภูเขาธรรมดาลูกเดียว
ไปมีขนแกะไหม
ฮะไม่มีเลยเออมีอยู่อันนึงแล้วก็
ผมมีอยู่อันเดียว
เอาไปวางต่อบล็อกแล้ว
เอางั้นก็ครบแล้วดิ
ไม่ผมวางไปแล้ว
ถูก
ผมทิ้งไปแล้ว
ทิ้งไปทำไม
เออ ไม่รู้เนาะ ไม่เป็นไรพี่มี7 อันละตรงนี้ก็น่าจะ8ใช่ปะ
ใช่แค่เดียว
อ่า อ่า
ไปด้วยกัน
จะตายแล้ว
หิว
โถ่เอ้ยน่าจะหาอาหารไว้ก่อน
ไปอย่าโดดดิ
โอ้ย
เก็บมัน
เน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 มีฟักทองอยู่อันนึงทำอะไรไม่ได้เลย
กำลังเสริมกำลังไปอยู่เนี่ย
เออแกะ <laughs> รอดละ รอดตายละ แกะแกะอะไรแกะอะไรแกะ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 
200เท่าไหร่นะปาย 200เท่าไหร่นะ
ไม่ตอนนี้400เนี่ย เออแกะบัก
เดี๋ยวเลย เมื่อกี้พี่เกือบแล้วพี่เกือบโดนแล้ว
แกะบัก
แบแบ
ว้าว
แบแบ
เนื้อแกะดิบๆกินไปก่อน ประทังชีวิต คนยากไร้ เอาบักเออ
กระตุกใช่ไหม
อืม อืม อืมครบละ3 อัน กระตุกสัตว์อะ
ทุกคนจะแหละ
ทำไม
ดี
พี่อะไรอะ
ทุกคน
ฮะ
ขนมปังโปเตโต้คนละอันเห็นอยู่ไกลกันนะแล้วก็อาหารก็ไม่ค่อยจะมี
เออขนมปังผมมีแค่เดียวเอง
ใช่ใช่
วิ่งต่อไปมีอาหารแล้วเว้ย <laughs> โอ้โห-500 กว่าแล้วพี่
โอ้ยไกลเกิน เฮ้ยไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
นักเดินทางในตำนาน
คือนักเดินทางในตำนาน
ขนาดซีรีส์ไหมครับคนเดียวของผมนะยังเดินทางจากบ้านเก่าที่อยู่หมู่บ้านล้างมาเลย คลิปนี้อัดสัก30 นาทีไป
ว้า
อาหารหมดตัว
ถ้ากดไลค์ให้เยอะเดี๋ยวจะทำให้
เอ้ยพี่แล้วทำไมพี่ไม่
ว่า
ถ้าเกิดพี่ปรับกลับมาทำไมพี่ไม่ teleport มาหาผมอ่ะ
เดี๋ยวไปนึง แต่
เอาจริงดิ
งั้
สวรรณา
นพี่จะให้
สวรรณา
part ละหนึ่งครั้ง
โอ้
ฮะ
พี่ให้ part ละหนึ่งครั้งนะทุกคนจะมีสิทธิ์ก็คือสามารถ teleport ไปได้แค่หนึ่งครั้ง
ใช่
เหมือนพี่บูมไง พี่บูมก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
อะไรกัน
teleport ที่ไปหา
โอ้โห
อะไร
นี่ <laughs> เจอของดีเข้าให้แล้ว
หมู่บ้าน NPC
ไม่
คือ
ภูเขาลูกบักเอกเลย
ไหนไหนไหนมองขอดูหน่อย
โอ้ยพี่กำลังวิ่งไป
teleport มาหาดิ
อ้าวพี่ไม่ได้ใส่เสื้อสีดำแล้ว
โคตรใหญ่เลย
พี่ teleport ไปหาเลย
ตุ๊ก นี่เหรอ
ไม่ใช่
พี่ teleport มาเร็ว
แป๊บซี่
โคตรสวย
แป๊บซี่แป๊บซี่
แป๊บนึง ให้มันดาวน์โหลดโอ้โห
ไป
อ้าวผมขุดอยู่เลย
จีส
จีสุดจัง
พี่เห็นอะไรพี่หันไป หันไป
โอ้ยังสวย
พี่ ตั้งหลักปักฐานกันตรงนี้เลย
โคตรใหญ่
พี่ดู ต้น jungle มาไหม
ฮะ
พี่ดูที่ทุยพี่ดูต้น jungle มาไหม
เชี่ยละ เชี่ยละ
ไม่ทุบเหรอ
เชี่ย เอ้ยเอ้ยพี่ไม่มีอย่างที่อยากจะบอกทุกคน
ว่า
สร้างบ้านกันยัง
ยัง
ยัง
ไม้แม่งโคตรเยอะเลยผมอะ
งั้นทุกคนอยู่ฐาน
ดีมอนนักเดินทางในตำนานไปละ
ทุกคนอยู่ฐานด้วยกันไปก่อนอย่าเพิ่งหนีนะ
อือฮึ
อย่าเพิ่งหนีพี่นะ
เฮ้ยไป
ใช่ไม่หนีแน่นอนไม่หนีแน่นอน
ไปมีเตียงยังอะ
ไม่หนีแน่นอนฮะ
มีเตียงยังอะ
ยังไม่มี
มาต้องมาเตียงจากพี่เอ้ยเอาขนแกะไหมพี่ดิเดี๋ยวพี่จะพักให้
ฮะ
เอาขนแกะพี่ดิ
ไม่อะ โอ้โห
เฮ้ย
น้ำตก
เฮ้ยไปพอมาพอมา เอาอย่างนี้ไม่ดี
ไปกัน
อ๋อ
เอา
บาย
การ์ดใครเนี่ย
เอาแล้วแกทำตกเพื่อ